โยกไว้
ฟังคำสั่งดีครับ
ฟังคำสั่งดีๆ
คำสั่งดีครับ ยังว่า
เอายกมือซ้ายยกมือซ้ายขึ้นมา เอายกมือขวา ยกมือขวาขึ้นมาโบกสะบัดไป เอาลดมือซ้ายลดมือซ้ายลงมา เอาลดมือขวาย่อลงก็หมุนตัวไปมาทำท่าสายนะแล้วเอามือตีนะ ลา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  ลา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  ลาแล้วก็นั่งลงจับคู่เหมือนเดิมความเป็น
มองดูท้องฟ้าขณะนี้เวลาประมาณเกือบสามทุ่ม
ว้ายสามทุ่มครึ่งแล้ว
สามทุ่มครึ่งนะครับดวงจันทร์ยังไม่ตรงหัวเราเลยเพราะฉะนั้นแล้วดวงจันทร์ยังไม่ตรงหัวนั่นหมายความว่าผู้แพ้ดวงชะตาจะไม่ตกอับนั่งลงผู้ชนะ ผู้ชนะครับลุกครับ
ท่านใดที่ชนะรู้ตัวว่าตัวเองชนะยืนขึ้น
เอ้ายืนสามรอบแล้วพี่ บอกพี่โป้งสามรอบ
ให้เรายืนล้นแล้วบักยืน อ้าวฟังคำสั่งคำสั่งดีๆนะครับ เอามือแล้วออกจากกระเป๋าเอามือซ้ายออกมาแล้วก็ลำไปด้วย เอามือแล้วออกจากกระเป๋าเอามือขวา
ครับ
แล้วมือซ้ายอยู่ทำไม เอาเอามือเราไว้ที่หัวไหล่ เอามือเราไว้ที่หัวไหล่แล้วทำท่าใส่สาย ใส่สายใส่สายใส่สายแล้วดีไปเองเดือดังดือเดือเดือดังดือ เอา ไปเรื่อยๆ เอามือระยะใส่กระเป๋า เอามือระยะใส่กระเป๋า เอามือเราออกจากกระเป๋า เอามือเราออกจากกระเป๋าแล้วใส่ ใส่ใส่ ใส่ใส่ใส่แล้วดีไป เด้อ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  กลับมา ใจรัก ยังเป็นคนเก่า เราได้พูดกัน ปัญหาหลายไปต้อง มาก้าวไกลเมื่อถึงเวลาผมจึงกลับมาใหม่ มาด้วยหัวใจที่จะเป็นไม้ไทยคอย ขอแรงใจเสริม หัวใจและจดชื่อให้เธอ ช่วยประเมิน
ขอเสียงหน่อยเลย
ขอให้แจ้งเกิดบนทางเขา เพลงรักความเสียงรักแต่ใจ อย่าทิ้งหายหายใจหายใจดีดี เรานิดไม่ดีอย่าได้ขาด แรงออกอากาศช่วยเชียร์อย่าได้นายนี้ ก็ตอบได้เลยว่าเต็มที่ เจ็บหรือจนให้ทนสู้ ใจ
กลับเข้าที่ก่อน
ผู้แสดงนะคะเชิญค่ะเชิญ
อ่าผู้แสดงกองที่หนึ่งนะครับ เรื่องอะไรเอ่ยเนาะ
เชิญค่ะ
มาคารท่านประธานก่อนครับ มีมาอยู่คนเดียวเราก็จะแสดง
เป็นยังไงบ้างครับ
ห้องสามทับห้าสามทับหกค่ะ
ทำไมต้องยอมให้เธอทำอะไร ออกจากใจเหลืออะไร
Systematic 바로 딱 나오지 tonight. 그대로 다가와 그대로 돌아와 그 모습 모두 내게 와. 넌 지쳐 이렇게 미쳐 내 마음 넌 몰라. 아, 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 미쳐 내 맘이 비춰 모든 걸 돌려놔.
ค่ะพี่น้องลูกเสือนะคะกรุณาเช็ดน้ำลายด้วยนะคะ
Flashback love is like 거짓말이 다 하던 썼던 말이 바로 사라져 tonight. 그때로 사라져라 좀처럼 없어져라 거짓던 깊은 상처도 맘을 다쳐서 내 맘을 다쳐 모든 걸 돌려놔. Baby, boy, I need you, baby, oh oh oh. 보이니 너 믿길 바래. Boy, I need you, baby, yeah. 나를 바라봐, 내게 다가와. Oh, beautiful magic 내게 있지. Don't let me down, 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 down. Oh, it's magic feeling 너를 믿지. Don't let me down, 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 down. 다시 또 내게 내게 빠빠빠 빠져들어. 두 번째 사랑도 또다시 나, 나, 나. 그러니 내 맘 끌리니 처음 느낌으로 돌아가.
ร้องดังนะครับ
ที่มีเราสองคน ที่เรา รวบรวมเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนแม้วันจะโหดร้า ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ดวงตาไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป ขอให้มิตรภาพ ที่ดี ที่เราได้มาสร้างร่วมกันอยู่ตรงนี้ อยู่กับคุณ อยู่กับพี่น้องลูกเสือยุวกาชาดตลอดไป ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณความรักลูก อยากจะให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กันช่วยกันนะครับไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เอาช่วยกันเลยครับ จะมีเราและนายเสมอ วันนี้ จะมีเราครับเราและนายจะมีเรา ตลอดไป ไม่
ครับพี่น้องลูกเสือครับ พี่น้องลูกเสืออยู่
มาชุมนุมต่างภูมิใจรักสมัครสมาน พวงนี้จิตชื่นบานสรางเริงอยู่ทุกผู้ ทุกนาม อันความกลมเกลียวมันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจเกษตรสมได้ด้วยสามัคคี สิ่งใด ถ้าประสงค์ดีรวมใจภักดีแด่พระจอมสยาม พร้อมพึกนั้นมือเดียวยามยากเย็นเข็นง่ายก็ง่ายก็ว่า อันความกลมเกลียวอันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่นั้นก็จะก้าวไกลที่อันตรายก็ขจัดขัดขวางจะร้องพาเอกบทจางอัตเวทีคุณพระกรุณา อันความกลมเกลียวมันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี สามัคคีนี่แหละล้ำเลิศไทยชูชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐจะวัฒนาปรากฏเกียรติฟุ้งเฟื่องกระเดื่องแผ่นดิน อันความกลมเกลียวมันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ในสามัคคี